Friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 วันนี้พี่ศรีได้มีโอกาสมาไลฟ์สด ในงานครบรอบ108 ปี หลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณผู้ก่อตั้ง วัดดอยพระฌานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเข้ามากันหรือยัง วันนี้เป็นวันครบรอบ108 ปีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งวัดดอยพระฌานของเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ งานบุญใหญ่ ครบรอบ108 ปีนะคะ1 subscribe ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอส Sribal 193 นะคะ ตอนนี้ พี่ศรีมา ร่วมงานทำบุญครบรอบ108 ปีนะคะ ของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอายุครบรอบ108 ปี ซึ่งท่านได้ละสังขารไปแล้วนะคะ แต่ลูกหลานคณะศรัทธาก็ยัง มาทำบุญร่วมกันนะคะ ด้านนี้ก็ยังมีโรงทานนั่นเห็นไหมพี่ชายพี่ศรีพี่เขยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแม่นิวแม่นิวงานดีโตโดดีโตโด hello my friend ดีโตโด ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอส Sribal 193 วันนี้เราจะมางานสถาปนานะคะ งานสถาปนา พี่ศรีสวัสดีครับผมคุณเคนแม่นิว มามามา นี่งานสถาปนานะคะพี่พี่เพื่อน
อาจารย์อดีต
เพื่อนพี่ศรีก็มาทำโรงทานด้วย นี่ค่ะสวยงาม วันนี้มีคนมาทำโรงทานเยอะเลยนู่นนู่นยาวไปนู่น คณะศรัทธาวัดนาคตหลวง ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ร่วมแรงร่วมใจ ทำบุญนะคะ ให้ ผู้ก่อตั้งนะคะ วัดดอยพระฌานค่ะพี่พี่เพื่อนๆใครที่รู้จักวัดดอยพระฌานนะคะ ต้องจะรู้จักหลวงพ่อปัญญา แห่งวัดนาคตหลวงนะคะ ป้าปูสวัสดีค่ะแม่นิวแม่แอลเลยเจ้า ดีโตโด hello my friend ดีโตโด thank you so much thank you so much นี่กลุ่มทำโรงทานนะคะ นี่ค่ะ Thank you so much my friend thank you thank you น้องดา นิวซีแลนด์มีแบบนี้มา นี่เห็นไหมอันนี้ ทำโรงทานกันนะคะ คนใจบุญนะคะพี่เพื่อน นี่มาทำโรงทานทุกปีนะคะ นี่เพื่อนเพื่อน ข้างบน ก็สวดพระพุทธมนต์ไปนะคะ ข้างล่างก็เตรียมอาหาร ไว้บริการพี่ๆเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันสถาปนาครั้งใหญ่ของชาวตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะอันนี้ไม่รู้ใครนะคะ ไม่ค่อยจะรู้จัก ไม่ค่อยจะคุ้นหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆแม่นิวน้องดาไม่เป็นไร นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ งานสถาปนาเดี๋ยวพี่ศรีจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ใครที่รู้จักวัดดอยพระฌานนะคะ ต้องให้รู้จักหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณด้วยนะคะ วันนี้เป็นงานบุญใหญ่ของชาวตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ เป็นงานบุญใหญ่
ปัจจยโอลานิสังฆทานา
เขาเรียกทำบุญครบรอบ 100 ปีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ แห่งวัดนาคตหลวง 118 โอ้ 118 ปีนะคะ แห่งวัดนาคตหลวงตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูพิธีการ
กาลโว ธัมโมกาลโวสังโฆกาลโว อัมหากังทีฆะรัตตังหิตายะ
วิธีที่ข้างในศาลานะคะพี่ๆเพื่อนๆ
สุขายะ ยาวะนิพพานายะ สังวัตตันตุ โน
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ข้างในก็จัดใหญ่อลังการมาก เป็นงานบุญนะคะ ทำบุญครบรอบ 118 ปีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณ ถ้าใครที่รู้จักดอยพระฌานนะคะ จะต้องรู้จักหลวงพ่อปัญญานะคะ รูปปั้นของท่านก็จะอยู่ข้างหน้า ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปโบสถ์นะคะ สงสัยระบบรวนแต่เช้าเลยวันนี้ไลฟ์ใช่ไหม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่คณะศรัทธาก็มานะคะ มาร่วมบุญกันเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ มาร่วมบุญกันเลยนะคะ คุณเคน ไอ้เคน ไม่รู้ว่าภาพของพี่ศรีชัดไหม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือวัดนาคตหลวงตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ สวดพระพุทธมนต์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นะคะ คนเลี้ยงหลานปูปูสวัสดีค่ะ วันนี้มางานครบรอบ 118 ปีของหลวงพ่อปัญญาผู้ก่อตั้งดอยพระฌานนะคะพี่เพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะมีศิษยานุศิษย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆ นี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะ นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็นี่ค่ะ กรรมการ อบต. ผู้จัดทำ อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง อันนี้ก็ศิษยานุศิษย์นะคะ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนะคะ มาช่วยกันนะคะ มาสวด อันนี้คือเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสองค์ใหม่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่เจ้าอาวาสองค์ใหม่ นี่ ขอบคุณ 9 ล้านดวงใจ 4 ซับสไครบ์ที่อยู่กับพี่ศรีนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน ก็จะมีเจ้าคณะอำเภอนะคะ เจ้าคณะอำเภอเป็นประธานอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนก็จะมีเจ้าคณะอำเภออยู่ข้างในนู่นนะคะ อันนี้รูปปั้นนะคะ ใครที่มาดอยพระฌานก็จะมาเจอรูปปั้นท่านประดิษฐานอยู่ข้างหน้าก่อนจะขึ้นไปโบสถ์นะคะ พี่เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะสวดนะคะ เป็น พระสงฆ์องค์เจ้านะคะ ที่อยู่ในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางตำบลป่าตันนะคะ มาให้ศีลให้พรมาร่วมทำบุญด้วยนะคะพี่เพื่อนๆ นี่คือเจ้าอาวาสองค์ใหม่นะคะพี่เพื่อนๆเจ้าอาวาสองค์ใหม่ ซึ่ง มาพัฒนาวัดนาคตหลวงให้เจริญก้าวหน้านะคะป้าโดมป้าโดมมางานบุญจ้า นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็อยู่ด้านนี้นะคะพี่เพื่อนๆการโรงเรียน มากันครบเลยนะคะพี่เพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่มากันครบด้วยร่วมด้วยคณะศรัทธาวัดนาคตหลวงแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ นี่ค่ะ มากัน ผู้เฒ่าผู้แก่ มาทำบุญเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีนะคะ1 ปีก็ทำกัน1 ครั้งนะคะพี่เพื่อนๆ นี่ ทุกคนก็มีใจเบิกบานแจ่มใสนะคะมาร่วมทำบุญในวันนี้ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนี่ พากันอิ่มบุญกันนะคะพี่เพื่อน
ปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมอนันตร
มาให้เข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะลูกเล็กเด็กแดงก็มานะคะพี่เพื่อนๆให้เข้าถึงนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะพี่เพื่อนๆนี่ แต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะคะมาทำบุญร่วมกันนะคะ คุณสมพรมาลัยสวัสดีค่ะมาที่วัดนาคตหลวงตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะตอนนี้ มีงานบุญใหญ่ค่ะเฉลิมฉลอง108 ปีของ เจ้าอาวาสที่ได้ล่วงลับไปนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ศรีก็จะส่องให้ดูนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่รวมทั้งชาวบ้านนะคะมาร่วมงานบุญครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็จะอิ่มบุญกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
โอป ชิตวานิโพชันติเตสังอุป
ลูกเล็กเด็กแดงก็พากันเข้าวัดเข้าวาแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่
สโม สุโข
ขอบคุณ5ไลค์5เลิฟ19 ล้านดวงใจสาธุสาธุจากคนลำปางแม่นละเจ้าอยู่ตำบลป่าตัน
ครับพระคุณเจ้า ทุกโลก
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเจ้า
ได้ มีเมตตา สวดมาติกาบังสุกุลเรียบร้อยนะครับต่อจากนี้ไป
ย่าน้องคูณย่าน้องคูณมางานบุญใหญ่
ก็จะได้กล่าวเรียนเชิญท่าน
นี่มางานบุญใหญ่มางานบุญใหญ่
เจ้าภาพ เครื่องไทยธรรมได้มาน้อมถวายน้อมประเคนนะครับเมื่อ
นี่ พี่ๆเพื่อนๆนี่วันนี้ทำบุญใหญ่นะคะสถาปนาหรือว่าทำบุญ
โดยในวันนี้มีเจ้าภาพทั้งหมด 35 สำรับด้วยกันนะครับเครื่องไทยธรรม 35 ฉะนั้นแล้วนะครับ
ให้แก่ หลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งวัดดอยพระฌานนะคะพี่เพื่อนๆ
สถาสาธุชนเฮาเนอ
แล้วท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนาคตหลวงของเรานะคะ
เจ้าภาพจึงได้เกณฑ์ที่เจ้าพระสงฆ์นะครับ
ตอนนี้ก็ครบรอบ
ถ้าหากว่าเกณฑ์เรียบร้อยแล้วก็ลุกเลยนะครับมาถึงกับเกณฑ์เลยเกณฑ์เลยนะครับเกณฑ์เรียบร้อยก็ลุกกลับไปที่นั่งที่เดิมสำหรับท้ายๆนะครับถ้าหากว่า
อายุ 108 ปีซึ่งท่านได้ละสังขารไปแล้วนะคะพี่เพื่อนๆ ท่านได้ละสังขารไปแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะมีเจ้าคณะอำเภอนะคะแล้วก็รองเจ้าคณะนะคะมาเป็นประธาน
สังฆทานสำหรับที่เขาเป็นเจ้าภาพ น้อมถวายที่
ทำพิธีนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่อยู่ข้างใน
สามเณรที่จองเบิกท่านเลยนะครับเด้อ เพราะว่า
นี่คือมัคทายกวัดนะคะ
สามเณรก็ได้เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ โดยเมตตานะครับที่
เดี๋ยวเราจะไปส่องข้างล่างกันนะคะ
ยังติดศาสนกิจลงมาก็เป็นเสื้อ
จะไปส่องข้างล่างกัน นี่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วศรัทธาเขาก็ได้เกณฑ์ถวายเลยนะครับเด้อ
ไปข้างล่างดู คนมาทำบุญ ในวันนี้ว่าเยอะขนาดไหน
เกณฑ์ถวาย ที่สามเณรได้เลยนะครับคนที่เป็นเจ้าภาพประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยวพี่ศรีพาไปนะคะ ข้างบนก็ยังไม่เสร็จ
ครับฉะนั้นตอนนี้นะครับแม้เป็นเจ้าภาพสำหรับ งานสถานการณ์รำลึกหลวงปู่118
วิ
ปีหลวงปู่ครูบาเจ้าปัญญาวุฒิคุณนะครับได้
ธีการข้างบนยังไม่เสร็จนะคะแต่เราจะไปดูข้างล่างกัน
น้อมถวาย
กวยฉาบน้องกาซ่ามาทำบุญค่ะ
องค์พระพุทธนะครับ พระพุทธ องค์พระปฏิมาประธานในโอกาสนี้รับเกียรติเรียนเชิญท่าน
นี่ค่ะย่าน้องคุณมา ดูข้างล่างมาดูข้างล่าง
รองปาโมทสุรแสงรองนายกเทศมนตรีตำบลปาตนาครัวนะครับได้น้อมถวายพระพุทธครับ
นี่ค่ะ พิธีการทางศาสนาข้างบนก็ทำไปนะคะดูคนอยู่ข้างล่างพี่ๆเพื่อนๆนี่คือโรงทานนะคะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม
น้อมถวายพระพุทธท่านรองปาโมทสุรแสงครับเจ้าหน้าที่ตรงไหนครับบอกบนเดอร์
ด้านโน้นนะคะมีโรงทานนู่น โรงทานใหญ่แถบน
ครับ
ี้คือเตรียมพร้อมกันทั้งหมดเลยพี่ๆเพื่อนๆเตรียมพร้อมกันทั้งหมด
พระพุทธ ต่อไปนะครับน้อมถวาย
วันนี้เป็นโรงทานนะคะ
พระธรรมนะครับน้อมถวายพระธรรมท่านผู้ใหญ่สุทินสมณะ
นี่ค่ะลูกหลานก็พามาด้วย คนก็เยอะเยอะค่ะทั้งตำบล
ผู้ใหญ่บ้านนาคตพัฒนาหมู่ที่เก้า
คนทั้งตำบลมาร่วมงานคนทั้งตำบลมาร่วมงานนะคะ
เป็นตัวแทนท่านผู้นำเป็นตัวแทนศรัทธาสาธุชนพี่น้องเขา
นี่ค่ะ พี่เพื่อนๆนั่งยิ้มแฉ่งอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ
เป็นตัวแทนศิษยานุศิษย์หลวงปู่ครูบาปัญญาไปหมดเลยนะครับถวายพระธรรม
นี่ ดีโตโด hello my friend thank you so much my friend thank you so much
เนาะ ถวายพระ ธรรม ต่อไปถวายพระธาตุ
นี่ค่ะ
พระธาตุท่าน
คนเยอะมากนี่คนตำบลป่าตันนะคะพี่เพื่อนๆตำบลป่าตันคนมาเอาบุญกันนะคะ
พระธรรม พระธรรมนะครับต่อไปพระธาตุท่านผู้ใหญ่บุญมีวงม่วงครับ
นี่ดูเยอะ ด้านนี้โรงทานเราก็วนมาแล้วรอบ
พระธาตุท่านผู้ใหญ่บุญมีวงม่วงผู้ใหญ่นาคตพัฒนาหมู่ที่สี่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีด้านนี้เยอะนะคะ โอ้ยวันนี้เพื่อนพี่ศรีก็
ครับ ไปรับที่บอกว่าที่ไหนได้ที่ไหนครับต่อไปนะครับหลวงปู่ถวายหลวงปู่ปัญญานะครับผู้บาเจ้าปัญญาท่านผอณัฐพรบุญเพชรนะครับ
แม่เลี้ยงมาทำอะไรคะ แม่ มาทำลอดช่องนี่เอาเปิดลอดช่องให้ดูหน่อยนี่ค่ะเพื่อนพี่ศรีนะคะพี่เพื่อน วันนี้ทำโรงทานด้วยลอดช่องนะคะมาเติมหวานกันนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคตครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นี่โอ้โหเป็นหม้อใหญ่เลยนะคะ งานบุญใหญ่ก็ทำอลังการแบบนี้นะคะทำทุกปี
หลวงปู่นะครับเนาะ
โอ้โห
หลวงปู่
ใครที่มาวันนี้สาธุด้วยนะคะ
ที่ทำครับผม
ขอให้ได้บุญทั่วหน้านะคะพี่เพื่อน
ที่ไหนบอกได้
วัดนาคตหลวงตำบลป่าตันอ้าวอันนี้ใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา
ต่อจากนี้ไปนะครับได้รับถวายสำรับนะครับ
สวยมากสวยไม้นะคะ นี่สองคนพี่น้องมาทำโรงทานนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
สำรับ ทานละสำรับ
เห็นไหมหน้าตา
ตั้งแต่พระพุทธมานะครับเมื่อพระพุทธ
อิ่มบุญกันทั้งนั้นนะคะพี่เพื่อน
หลวงปู่
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม thank you so much my friend thank you so much
แล้วก็พระสงฆ์ ทั้งหมดนะครับคุณมานพแก้วดวงครับคุณมานพแก้วดวง
เรามาอิ่มบุญกับงาน
เรียนเชิญครับคุณมานพแก้วดวง
สถาปนาครบรอบ 118 ปีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณ เจ้าอาวาส คนเก่านะคะของวัดนาคตหลวง
คุณมานพแก้วดวงครับมาเลยครับหรือว่าตัวแทนก็ได้
ผู้ก่อตั้ง วัดดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ
พระสงฆ์รับพรสมาธิมาเพื่อคุณแม่บัวคำที่เมืองหนึ่งสำรับนะครับ
ใครที่มาวัดดอยพระฌานนะคะ จะต้องเข้าถึงแล้วก็รู้จักหลวงพ่อปัญญาของเรานะคะผู้ก่อตั้งดอยพระฌานนะคะ
คุณแม่บัวคำที่เมือง ขอด้วยครอบครัวมาเลยมาหน้าที่เลยคณะกรรมการจัดเตรียมถวายเลยที่เป็นวัด
ท่านที่เคยไปดอยพระฌานก็จะเห็นรูปปั้นของท่าน
ถังนี่นะ
ยืนสง่า ตะการตาอยู่ก่อนที่พี่ๆเพื่อนๆจะขึ้นโบสถ์นะคะ
คุณมานพ เอา แม่บัวคำ
ขึ้นโบสถ์ขึ้นศาลาสวยๆของวัดดอยพระฌานนะคะ
นี่นี่แม่โมทนานี่แม่บัวคำนี่
ท่านคนนั้นแหละท่านนั้นแหละพระอาจารย์ท่านนั้นแหละที่
ทางนี้ทางนี้เอาทางผิดเลยขอทางนี้บอกเลย
ก่อตั้ง วัดดอยพระฌานแล้วก็เป็นเจ้าอาวาส
คุณปวีนานักบางทางครับเรียนเชิญครับคุณปวีนานักบางทาง
อยู่ วัดนาคตหลวงที่พี่ศรีกำลังจะมา ไลฟ์สดให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นตอนนี้ค่ะ
เรียนเชิญมาทางหน้าได้เลยครับ อันนี้หนึ่งสำรับคุณนิพามหาวันหนึ่งสำรับนะครับคุณนิพามหาวันหนึ่งสำรับ
นี่อันนี้คือโรงทานนะคะพี่ๆเพื่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
บอกเลยครับ ครับ มาพักไปเลย
นี่มาทำโรงทานมาดูโรงทานกันนะคะพี่ๆเพื่อน
เป็นน้ำกับพักไปที่พักไป ครับ
อลังการนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงก็มาเอาบุญทำบุญกันนะคะ
เฉพาะถังเนี่ยเพราะว่าสังฆทานทางหน้านี่เห็นพูดกันไหนคนเดียวเห็นพูดกันไหน
ก็ ที่อยู่ตรงนี้ก็ คนคุ้นหน้าคนนี้เนี่ยเห็นไหมไม่เคยกินปลาร้านะคะพี่เพื่อน
คุณ พ่อผู้ใหญ่เตือนแม่บัวเรียนที่เมืองครับหนึ่งสำรับมาทางหน้าได้เลยครับ
ไม่กินปลาร้าเลยคนเนี้ย กินฮะไปเหมาปลาร้าทีละ 2-3 โลแต่หน้าตาไม่ให้เลยพี่เพื่อนดูสิ
แม่บัวรองดวงใจหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับแม่บัวรองดวงใจหนึ่งสำรับ
นี่คือคนอิ่มบุญนะคะ
พ่อเมืองคำเชื้อเรศหนึ่งสำรับครับ
พี่เพื่อน ทำโรงทานมาให้พี่เพื่อนๆได้อิ่มบุญอิ่มใจ
เอาเลยบอกที่เลยครับ
แล้วก็
เลยไปเลยแก่เลย
นู่น วัดก็กว้างขวางนะคะพี่เพื่อน
เฉพาะถามเรื่องสังฆทานทางหน้านี่หัวใจเนาะ
ด้านนู้นคือที่เก็บกระดูกของหลวงพ่อนะคะด้านนู้นนะคะ
ครับสังฆทานทางหน้านี่หัวใจเนาะ
มาวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้เข้าไปกราบไหว้
ครับ ครับเชิญมาเลย
อัฐิหลวงพ่อด้วยนะคะพี่เพื่อนๆเจ๊ปุ๊กจ๋า
สังฆทานบอกเลยถึงชุดไหนชุดไหนบอกคนเดินหลายครั้งที่เลยเชิญอีกรอบหนึ่งที่ว่าสังฆทานทางหน้านี่
เจ๊ปุ๊กจ๋ามาเที่ยววัดกับ Sribal นานๆจะได้เข้าวัด
คุณแม่บัวรองดวงใจ
ดูนี่เขาทอดลูกชิ้นอันนี้พี่ชายของพี่ศรีนะคะนี่เห็นไหม
เอาจากลูกบอกเลย คุณลุงเมืองคำเสือเทศหนึ่งสำรับคุณนักพงศ์คุณกรกนก
ทอดลูกชิ้นด้านนี้เลยนะคะ นี่ คนที่ทอดก็ญาติพี่น้องเป็นเพื่อนพี่ศรีนะคะจำกันได้ไหม
สุภาพรัศมีและครอบครัวนี่หนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ คุณวิไลวันเครือเทศหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
ญาติเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆร่วมแรงร่วมใจ ทำโรงทานกันวันนี้นะคะ
คุณหมอสมศรีพาสุรินทร์หนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
วันนี้เตรียมลูกชิ้นมากี่โลคะ
คุณพัชรี คุณพัชรีผาสุรินนะครับเรียนเชิญครับหนึ่งสำรับวันนี้พร้อมด้วยครอบครัว
เตรียมลูกชิ้นมากี่โล โอ้ย ปรากฏว่าถ้าหมดก็เติมอีกนะคะพี่ๆเพื่อนๆกำหนดไม่ได้นะคะโรงงานลูกชิ้นอยู่ใกล้
คุณแม่ละลีโอนชื่อเมืองหนึ่งสำรับพร้อมด้วยครอบครัวครับมาทางด้านหน้าที่เลยครับ
วันนี้เตรียมลูกชิ้นมากี่โลคะ
หน้าที่เลยนะหน้าที่เจ้าที่เลยหน้าพระเจ้าที่เลยหน้าพระเจ้าที่
เท่าไหร่นะ 24 กิโลพี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมพี่สาวพี่สีเจ้าของโรงทาน
คุณภูพระมนพงศ์คุณ สติยายายทาเสียหนึ่งสำรับเรียนเชิญครับ
ล็อกนี้นะคะพี่เพื่อนๆลูกชิ้นทอดเจ๊ปุ๊กจ๋ายินุดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอส Sribal
ค ณแม่ทวีมหาวันหนึ่งสำรับ
193นะคะ
คุณมณีวันตาวน
วันนี้เป็นงานเฉลิมเป็นงานทำบุญนะคะ
ตา วงนะครับหนึ่งสำรับ
ครบรอบ 108ปีของผู้ก่อตั้งวัดดอยพระฌานนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่เราก็พี่ศรีก็จะ
คุณทวีคุณแม่ทวีมหาวันหนึ่งสำรับคุณสมมณีวันตาวงหนึ่งสำรับครับ
ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ถ่ายทำไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
สายที่รักษาที่ช่วยกันทอหนังใส่มันถูกต้องอะไรใส่เป็นแล้วเป็นแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แต่สำหรับสัญญาสัมปทานสัญญาได้จะมีแจ้งมาทางมาเยอะถึงครั้งหนึ่ง
นี่ ข้างล่างโรงครัวก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ครับ
ใครที่มาวันนี้ท่านเกษตรผสมผสานขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณชัยวัฒนาข้าวยศคุณพระพลทองคุณวรนุชข้าวยศพร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
ใครที่มาวันนี้ก็จะได้ ร่วมบุญด้วยกันนะคะโรงทานก็เสร็จแล้วนะคะจะได้ร่วมบุญด้วยกัน
คุณพันนิพาชมพู
เราก็จะไปดู
หนึ่งสำรับเรียนเชิญครับ
เราก็จะไปดูพิธีการข้างบนนะคะพี่ๆเพื่อนๆไปดูพิธีการข้างบน นี่ด้านโน้นก็
ท่านผู้ใหญ่สุพินในหลวงสมศรีสมณะหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
อันนี้ข้างล่างนะคะพี่เพื่อน ข้างบนก็จะมี
รับเกียรติครับ
พิธีการต่อนะคะ
เจ้าของสำรับเนาะ
ใครที่บริจาค
สำรับละปันสองปันสองนะครับคุณสุข
อะไรมั่งบริจาค สำรับนี่ค่ะพี่เพื่อน
คุณนงเยาชมพูปิ๊กครับเรียนเชิญครับคุณสุขคุณนงเยาชมพูปิ๊ก
นี่พามาข้างบนต่อวันนี้ชาวบ้านดีใจกันนะคะ ชาวบ้านดีใจที่ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะพี่เพื่อน
เด็กชายปัณวัฒน์ปัญญาวงศ์ครับเรียนเชิญครับ คุณแม่ทองอินวงกุณาลูกหลานตาเต้านะคุณ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณเจ๊ปุ๊กค่ะเจ๊ปุ๊กจามวันนี้ Sribal เข้าวัดนะคะ
มีคุณอินออนคุณ สุรีพรนักทอดนี่นะครอบครัวนี้คุณแม่ทองอินวงกุณาครับเรียนเชิญครับ
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนเข้าวัดไม่ร้อนค่ะเข้าวัด อบอุ่นดีอบอุ่นใจ ขอบคุณพี่ศรีค่ะบุญบารมีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณช่วยส่งเสริมให้ทุกคนและชาวบ้านมีความสุขนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะ
คณะลูกหลาน บ้านกิ่วครับเรียนเชิญครับคณะลูกหลานบ้านกิ่ว
นี่คือวัดนาคตหลวง ที่ประดิษฐานอัฐิของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณผู้ก่อตั้งวัดดอยพระฌานนะคะพี่ๆเพื่อนๆใคร
ถ้าหมดนี่จองสามเรียบร้อยแล้วก็จะไปติดจองโบผู้นำสามเณรที่ของครับผู้นำ
ที่เคยมาเที่ยววัดดอยพระฌานนะคะ รูปปั้นที่ยืนสง่าตะการตาอยู่ตรงนั้นละค่ะ
ตอนนี้หมดจองสามแล้วก็ไปติดจองโบผู้นำ
คือหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็
ครับ ต่อไปครับคนวิการคนสุรีพรนักของหนึ่งสำรับ
ด้านนี้ก็ถวายสังฆทานนะคะ
คุณอนันต์คุณอินทร์พวงใหญ่แห่งหนึ่งสำรับ
นี่ พี่ๆเพื่อนๆด้านนี้
เชิญครับ
นี่ค่ะ
คุณจันเพชรคุณเฉลิมหนึ่งสำรับนะครับ
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจโดยที่ไม่ต้องได้บอกเลยนะคะงานบุญใหญ่นะคะพี่ๆเพื่อน
1,200 บาท อันนี้เจ้าภาพ 1,200 บาทเนาะ คุณจอมเพชรชุบประกอบคิดหนึ่งส
นี่
รับครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอบคุณ
คุณครูสุภวรรณปัญญาวงศ์ครับหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
อิ่มบุญ อิ่มบุญ กันทั่วหน้าแม่นละเจ้าน้องนิวเนี่ย
คุณวนาลีศรีชุ่มหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
วัดตี หลวงพ่อปัญญาเปิ่นอยู่จนเปิ้นละสังขารวาระสุดท้ายเปิ้นก็อยู่วัดเนี่ยเจ้า
คุณอดิเรกคุณสิริพิมพานิลวงศ์หนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
นี่ ดูโฆษกเรานู่น
แล้วที่พระเจ้าเราไปที่มาที่
นี่ค่ะ
พระเจ้าวัดเขานี่ยังสามลูกเนาะ
โฆษกก็คนเดิมนะคะนานโอนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ด้านนี้ก็ถวาย
ปัญหานั้นที่จองเปิดผู้ได้นะ จองเปิดผู้เลย
นี่เจ้าอาวาส
คุณแม่ประนอมสายอุปราช้หนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับแม่ประนอมเด้อ
เจาอาวาสองค์ใหม่เจ้าอาวาสองค์ใหม่ก็คือเพื่อนของลูกชายพี่ศรีนะคะพี่ๆเพื่อนๆคนรุ่นใหม่นะคะที่มาพัฒนาวัดนาคตหลวงได้สวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆคนรุ่นใหม่พระรุ่นใหม่นะคะ
ทางใดมีเอาเข้าหน้าโภชนะอาหารมาด้วยครับ เอาไว้ตะกอนจอแล้วก็ เข้ากินถวายเด้อทางสัจจะอธิษฐานเอาเนาะถวายหลวงปู่
นี่ค่ะ
ครูบาเจ้าปัญญาเนื่องด้วยวันนี้สถานการณ์หลวงปู่เขา
ใครมาแล้วก็ร่วมบุญร่วมใจกันสาธุสาธุนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
118 ปี ทุกวันที่12 กุมภาพันธ์ต่อวัน
ทุกคนนะคะมาร่วมบุญกันวันนี้ทุกคนขอให้มีความสุขนะคะ
ทุกวันที่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกปี
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันมาทำบุญ
คุณพ่อครับคุณแม่นี่วงเงินคำครับแห่งหนึ่งสำรับเรียนเชิญครับ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็จะได้ทำบุญกันทั่วหน้าได้บุญกันทั่วหน้านะคะ
คุณแม่ศรีวันจันทโขหนึ่งสำรับครับเรียนเชิญครับ
ไม่ได้
คุณแม่ผู้ดีจินยศแห่งหนึ่งสำรับเรียนเชิญครับ
มีบ่อยๆนะคะพี่เพื่อนๆไม่ได้มีบ่อยๆงานแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะพี่เพื่อนๆโน่น
พระอาจารย์สุนันทาเดชะแห่งหนึ่งสำรับเรียนเชิญครับ
โน่นคนที่ถวายสำรับก็ไม่ใช่ใครเป็นอาของพี่ศรีเอง
ที่จองเปิดอาจารย์อาคมอาจารย์สมบูรณ์
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันโดยที่
กับคนเองรับแต่เนาะเพราะว่า
ไม่ต้องได้นัดหมายนะคะแค่ขึ้นป้ายว่าวันสถาปนา
พระสงฆ์คนเมตตาบางวัดบางวัดเป็นอย่างนี้กับพระนิดอยู่
ครบรอบ 113 ปีแค่นี้เองนะคะทุกคนก็มารวมตัวกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่สักคำก็จะมา เดี๋ยวนิมนต์เนรฮับแทนไปเลยเนอะ นิมนต์เนรเขานิมนต์พระสงฆ์วัดเขาพระเจ้าวัดเขาฮับแทนเนาะ
ชาวบ้านอิ่มบุญอิ่มใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านจงเจริญก้าวหน้าแล้วก็จงมีชีวิตยืนยาวนาน
นิมนต์พระสงฆ์วัดเขาฮับแทนเลยกรรมการเนอะ ข้างหน้าไปเลยนะข้างหน้าหลวงพ่ออาจารย์การพูดเอวัดเขา
หลวงพ่อปัญญาท่านก็ได้ทำ
บอกว่า
วัตถุ ปลูกเสกพระของพี่ศรีก็มีหลายองค์เหมือนกัน
คณะลูกหลานบ้านเดียวหนึ่งสำรับ
สมัยพี่ศรีเป็
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
นสาวเป็นเด็ก
ประธานสดินพบหลวงพ่อเด้อเจ้าสถาให้ตีให้ครบเลยนะ
วัยรุ่นพี่ศรีก็เป็นช่างฟ้อนนะคะ ได้รับพระจากมือท่านก็มาหลายองค์นะคะตอนนี้ก็เก็บรักษาไว้
เจ้าสถาให้ตีให้ครบนะครับ ประการนี้เรียนเชิญครอบครัวของคุณจิตตานุชคุณแม่ประคองนักหนา
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆโน่นด้านโน้น
คุณแม่ประคองคุณจิตตานุชนักหนา
ผู้ใหญ่บ้าน พิธีการทางศาสนาก็ใกล้จะเสร็จแล้วพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเรา
พร้อมด้วยครอบครัวนะครับเด้อเตรียมสังฆทานทั้งหมดเลยนี่เป็นเจ้าภาพสังฆทานทั้งหมดเลย
ก็จะไปดูโรงทานกันด้านนี้คือ
เรียนเชิญครับคุณจิตตานุชคุณแม่ประคองนักหนาอาจารย์พวงเพชรบุญเฉลิม
พิธีการทางศาสนานะคะ ข้างบนศาลานะคะ ข้างบนก็เตรียมข้างล่างก็เตรียมกับข้าวกันให้วุ่นเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราอาจจะไลฟ์สด
เป็นเจ้าภาพสังฆทาน ทั้งหมดนะครับมาถวายตั้งแต่
ตอนที่พี่ๆเพื่อนๆคนบุญ
รูปแรกนะครับ ตั้งแต่รูปแรก
ทั้งหลายรับประทานอาหารกันโน่นโน่นโน่นข้างล่างก็
คุณจิตตานุชครับเรียนเชิญครับ
เตรียมสำรับกับข้าวโรงทานก็เตรียมสำรับกับข้าวกันนะคะ ดูในโบสถ์ในวิหารในศาลาก็ตาก็มองไปนู่นละค่ะโอ้
พ่อประธานเราจะคุณเรียบร้อยแล้วเจ้าศรัทธาเนาะ
บางคนกลิ่นหอมฉุยมาในศาลาเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่คนอิ่มบุญคนอิ่มบุญทุกคนนะคะ
เอาห้องเอาที่เปิดได้กินผู้คนนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าภาพทุกท่านเนาะ คุณจิตตานุชคุณแม่ประคอง
นี่
นำมาก่อนที่หนึ่งครับมาดูครอบครัวลูกหลาน
พี่ศรีก็จะเก็บภาพไว้ให้ เอามีแจกขนมด้วย
เกณฑ์สังฆทานตั้งหน้าเนาะ
พี่ศรีก็จะเก็บภาพสวยๆไว้ให้ชาวบ้านได้รับชมกันนะพี่ละวีเจ้า
เจ้า อันนี้คุณจิตานุชนำมานะครับ
นี่ค่ะ
ได้ประมาณงาตนเป็นเจ้าภาพกฐินปี 2568 ประมาณเดือนตุลา
ชาวบ้านก็จะได้เข้ามาดู Sribal Channel หรือว่า Sribal 193 นะคะ เขาก็จะได้เห็นลูกหลานได้เห็นพี่ป้าน้าอาของเขามางานบุญนะคะ
ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเป็นเจ้าภาพกฐิน
พี่ๆเพื่อนๆพี่ศรีก็จะถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูได้เก็บภาพสวยๆงามๆ
เนื่องจากเดือนตุลาเขาก็จะมี งานเข้าสลากอยู่นะ คณะสถาวัดนาคตหลวงเขา
ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกัน ไอเคนไอเคนมาแอววัดกัน
ปีนี้วัดนาคตหลวงเป็นเจ้าภาพ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่
ถวายตามสลากพัด ตามสลากพัดนะครับ
ทุกคนอิ่มบุญนะคะ เหมือนกับทุกคนจะหิวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน่าจะหิวนะคะ แต่ไม่ได้เวลา
ฉะนั้นแล้วขอประกาศอนุโมทนาเด้อครอบครัวของคุณจิตาโรจน์คุณแม่ประคองน้ำมาครับ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ใครที่ห่อ ขนมมาขนมนมเนยก็นั่งกินกันงอบงอบแงบแงบไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
คุณจิตาโรจน์คุณแม่ประคองน้ำมา พร้อมด้วยครอบครัว
thank you so much ดีโตโด thank you so much
เป็นประธานกฐินปี 2568
ขอบคุณน้องดา ขอบคุณย่าน้องคุณ ขอบคุณไอเคนพนมไพรขอบคุณพี่ละวี
และ น้อมนำ พัดหามายังสังฆทานน้อมถวายพระคุณเจ้า
นี่พี่ๆเพื่อนๆ งานบุญแบบนี้นะคะ
ครอบครัวของคนที่ทั้งหมดเลยครับ
ท่านขุนช้างน้องพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเอสสีบาน
น้อมถวายทั้งหมดเรื่องของเกณฑ์ที่หมดเลย เกณฑ์หมดเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวได้สุมาแก้วทั้งสาม
193 ใช่มาทำบุญ วันสถาปนาครบรอบ
และได้รับพรจากพระคุณเจ้าพระสงฆ์
118 ปี ของผู้ก่อตั้งวัดดอยพระฌานค่ะ
พระคุณเจ้าเลี้ยงข้าว เขาแผ่เมตตากันเรียบร้อยหมดหลักกันนะ
นี่ค่ะ ทุกคนมาอิ่มบุญอิ่มบุญ พี่ละวีหัน
ครับ ท่านผู้ใหญ่สุนทรเดชะนะครับ
หูปั้น สีตั้งก่อนตีเขาจะไปศาลาหันก่อนตีคนไปถึงกะกราบไหว้ก่อนที่จะขึ้นเข้าไปศาลา
มอบให้รับของอาจารย์เลยครับอาจารย์นะ หมดแล้วครับหลายจุดแล้ว
ก็จะหันหลวงพ่อปัญญาเปิ่นประดิษฐานอยู่หันแต่วัดนาคตหลวงเนี่ยเป็นตีเก็บอัฐิ
เจ้าภาพท่านใดบ่ได้เกณฑ์ยกมือขึ้นเด้อ
เก็บอัฐิแล้วก็ เปิ่นก็เป็นเจ้าภาพของวัดนาคตหลวงมาจนละสังขารเนอะเจ้า
จะเป็นเจ้าภาพสำรับนะครับ ได้รับบุญได้รับกุศลใครครับบ่ได้เกณฑ์เนี่ย
นี่ วันนี้ชาวบ้านก็มากัน
นะคนยกมือนะคนบ่ได้เกณฑ์นะผู้ใหญ่
แบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจ
ทำมาเลยครับ
ตอนนี้ก็
แม่สีวันน่ะ
ทำตัวตามสบายนะคะรอกินข้าวนะคะพี่เพื่อนๆรอกินข้าวกัน
ครับเดินมาให้เลยครับแม่สีวันครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ นี่มีแจกขนมนะคะ ด้านนี้น่าจะหิวแต่ว่ากับข้าวด้านนู้นหอมโชยมาทีเดียวนะคะ
เมื่อกี้ห้องเนี่ยพอได้กินแหละ มาแล้วครับ
พี่ๆเพื่อนๆ
แม่สีวันจันตะภูนะครับหนึ่งสำหรับ200 บาทมีท่านใดเจ้าภาพสำรับยังบ่ได้เกณฑ์เนี่ยครับมาเลยครับ
อ้าวเป็นไงชาวบ้านเป็นไง เห็นไหมล่ะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
มีก็
นี่เป็นหนึ่งอีกมิติของการรวมตัวของชาวบ้านนะคะ
คุณแม่ท่านใดคุณพ่อท่านใดที่เป็นเจ้าภาพสำรับยังบ่ได้เกณฑ์เตื้อ
ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดในวันนี้นะคะ
ครับ โอเคทุกพวกหมดเด้อ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาอิ่มบุญอิ่ม กันนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันในงานสถาปนาครบรอบ 108 ปีของหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้ง
แม่สวยสีที่คำเนาะ
วัดดอยพระฌานนะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้โห
แม่สวยสีที่คำนิมนต์สามเณรในนั้นด้วยผม
ภาพออกมาสวยงามไม่รู้ภาพออกไปจะสวยงามไหม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ครับมีท่านใดยังไม่ได้เกณฑ์เตื้อไหม
ขอบคุณ กำลังใจ นี่มีการเสิร์ฟกันเกิดขึ้นแล้ว
เอาแล้วนะ
มีการเสิร์ฟ
เอาแล้วเนาะผู้ใหญ่สุนทรลองดูลองพอ
เริ่มเสิร์ฟอาหารขึ้นมาข้างบนนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ
ครับ ถ้า เรียบร้อยแล้วจะได้สุมารักษาแล้ว
ดีโตโดดีโตโด bye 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 friend good
เด้ อ ขอเรียนเชิญทุกท่านอยู่ในอาการอันสำรวมและความสงบเด้
good อะไร bless you bye bye ดีโตโดดีโตโด thank you so much I love you ดีโตโด I love you
อเขาจะได้สุมา เทรักษา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่เฮาทุกคนทุกท่านเด้
บอก I love you แต่ดีโตโดคนเดียวแล้วคนอื่นล่ะ นี่ค่ะ
อ
เดี๋ยวถ้ามี
นะโม
โรงทาน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
พิธีการข้างบนยังไม่เสร็จนะคะพี่เพื่อนๆนี่ ตอนนี้กำลังถวายสังฆทานกันนะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัจจโยนะมังพันเตอัจจการังยะถาปะลังยะถามุลหังยะถาอกุศลังโยหังพันเตพุทธธรรมสังฆสังฆเตสุติโต
นี่ ดูข้างหน้าข้างหน้าก็ยังมีพิธี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถ้าพร้อมเดี๋ยวพี่ศรีก็จะขึ้นไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจ
รัตเมโสอาติเทวะภิเมวะวิภาลาโหภะกะหิตาวาวาจายาวามนัสวะปมาตาภะคะละวะตะติอาจเยนะจยโตปฏิการ
อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้านะคะ นี่ค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้า
ธาตุกปะโตอายติสังวาริสาป
bye bye แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ Thank you so much my friend ดีโตโด
นาโตเอ วังโต
I love you
สังฆมันโต
Thank you so much for watching น้องคุณช้าง
โน
bye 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 เดี๋ยวอาจจะขึ้นอีกตอนที่เขากำลังทานอาหารกันนะคะ bye bye แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ
กับกันเราจากที่ไปท่านใดมีน้ำยาก็เตรียมน้ำยาเด้
ขอบคุณย่าน้องคุณ
อ
ตอนนี้กำลังจะเขาเรียกกำลังจะกรวดน้ำ
แผ่เมตตาวันนี้เขาน้อมถวาย
กรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับนะคะ
ไป ถวายไป หาไปเป็นยัง
bye bye แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า I love you bye bye จ้า
หลวงปู่ ครูบาเจ้าปัญญา 118 ปีบูชาคุณหลวงปู่ในวันนี้ วันนี้ขอได้รับเมตตา